ละครเวทีสัญจรมรดกใหม่ ยกเครื่องใหม่ยอดเยี่ยมกริบหัวจดเท้า ความภาคภูมิใจที่สุดของความเป็นครูภาษาไทยคืออะไร คือทำให้ลูกศิษย์อ่านออกเขียนได้ คือทำให้ลูกหลานไทยรู้ซึ้งว่า ภาษาไทยเป็นด่านแรกไปสู่การเรียนรู้ศาสตร์อื่นๆ คือทำให้ลูกศิษย์ตระหนักว่า ภาษาไทยนั้นเป็นภาษาที่สละสลวยงดงามทั้งร้อยแก้วร้อยกรอง คือทำให้เด็กไทยได้เรียนรู้วรรณคดีและวรรณกรรมไทยที่บ่งบอกเล่าถึงความเป็นไทยให้ข้อคิดการดำเนินชีวิตผ่านถ้อยคำภาษาที่งดงาม เราภูมิใจที่มีศูนย์ช่วยครูภาษาไทยสร้างเยาวชนไทยให้รักภาษาและวรรณคดีไทยตลอดมา ย่างเข้าสู่ปีที่ 14 ของการนำละครวรรณคดีสัญจรไปจัดแสดงตามโรงเรียนทั่วประเทศ จากคณะละครมรดกใหม่ สู่บ้านเรียนละครมรดกใหม่ โรงเรียนและชุมชนที่สร้างคนให้คิดเป็น มีทักษะ มีฮิริโอตัปปะ มรดกใหม่ ผลิใบแตกหน่อ พัฒนาปรับปรุงละครวรรณคดีสัญจร ให้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนวรรณคดีที่มีความโดดเด่นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาที่ครอบคลุมทุกเรื่อง ทุกระดับชั้น กลวิธีการเล่าเรื่องที่เข้าใจง่าย รูปแบบแพรวๆ สนุกสนานกินใจและแฝงแง่คิด นักแสดงน่ารักสมวัย มืออาชีพที่ผ่านการฝึกฝนและเคี่ยวกรำจากครูช่างชนประคันจันเรืองโดยตรง รวมทั้งยังผ่านการฝึกฝนกับครูจากต่างประเทศ มีชั่วโมงบินการเป็นนักแสดงในระดับนานาชาติ ทั้งยุโรป อเมริกาและเอเชีย เสื้อผ้าสวยงามสมจริง อุปกรณ์ประกอบฉากสวยงามน่าดู ท่านาฏศิลป์ไทยที่งดงาม ผสมผสานการเคลื่อนไหวร่างกายแบบตะวันตก ดนตรีสดไพเราะเร้าใจทั้งไทยและเทศ นักเรียนมีส่วนร่วมเรียนรู้ในละครอย่างหลากหลาย ครบทุกทักษะ ฟังพูดอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ ได้แก่ ร่วมดูร่วมฟัง ฝึกมีใจจดจ่อ ร่วมอ่านบทร้อยกรองประกอบละคร ร่วมแสดง ร่วมเล่น ร่วมคิดวิเคราะห์ ขีดเขียนหาทางออกให้ตัวละคร และที่สำคัญอย่างยิ่ง ค่าใช้จ่ายในการจัดการแสดงละคร ในแต่ละรอบจะเป็นทุนต่อยอดทางการศึกษาให้เด็กนักเรียนของบ้านเรียนละครมรดกใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนกินนอนระดับมัธยมศึกษา นักเรียนเรียนฟรี ครูไม่มีเงินเดือน คิดก่อนควัก ซื้อรอบละครต้องมรดกใหม่ ร่วมกันสร้างโรงเรียนและชุมชนที่ดีกับลูกหลานไทย โดยการซื้อรอบการแสดงของคณะละครมรดกใหม่ มีแต่ได้ไม่ขาดทุน ละครดีเด็กที่โรงเรียนได้ประโยชน์ชัดเจน กลุ่มสาระภาษาไทยและโรงเรียนได้ทำประโยชน์ให้สังคม เบิกบานกันทั่วหน้า พร้อมแล้ว พบกับเราได้ที่โรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศไทย